สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคน วันนี้ก็เจอกับครูอุ้มเหมือนเดิมในรายวิชาภาษาไทยนั่นเอง สำหรับในคลิปวิดีโอนี้คุณครูจะให้นักเรียนเรียนรู้ในเรื่องของคำบุพบทนะคะ ซึ่งคำบุพบทคืออะไร มันก็คือชนิดของคำชนิดหนึ่ง ที่นักเรียนอาจจะเคยได้เรียนไปแล้วในตอนอยู่ป สี่ อ่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันให้ลึกหรือว่าให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะว่าคำบุพบทคืออะไร อ่า ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องคำบุพบทเดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะมาชี้แจงวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้ครั้งนี้กัน สำหรับข้อหนึ่งก็คือนักเรียนสามารถอธิบายลักษณะและหน้าที่ของคำบุพบทได้ถูกต้อง สอง นักเรียนสามารถ ระบุชนิดและหน้าที่ของคำในประโยคได้ถูกต้อง และข้อสุดท้าย นักเรียนเห็นคุณค่าความสำคัญของภาษาไทยนั่นเอง อ่า และนี่ก็คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ให้ได้ในการเรียนเรื่องคำบุพบทครั้งนี้นะคะ อ่ะ ก่อนที่เข้าไปเรียนรู้ว่าคำบุพบทคืออะไรนักเรียนก็มาพิจารณาบทกลอนนี้กันก่อน บทประพันธ์นี้มีชื่อว่าราเชนแห่งราชันนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านออกเสียงพร้อมคุณครูเลยนะคะ เด็กๆทุกคน หนึ่ง สอง สาม เหนือฟ้ายังมีฟ้า ปวงประชา ซ่องสรรเสริญ ชาติไทยนั้นเจริญ ด้วยราเชนแห่งราชัน ครองราชยิ่งยืนนาน เกิดโครงการสารพัน ทรงงานหนักทุกวัน เพื่อราษฎร์นั้นได้อยู่ดี อ่ะ และนี่นะคะก็คือบทประพันธ์ข้างต้นนะคะ ทีนี้นักเรียนสังเกตคำที่คุณครูมาร์คสีแดงไว้ คือก็ได้แก่คำว่าเหนือ ด้วย แห่ง เพื่อ อ่านที่นักเรียนเห็นฝั่งขวามือนะคะ ซึ่งคำเหล่านี้นี่แหละค่ะที่เราเรียกว่าคำบุพบท อ่าทีนี้นักเรียนก็จะพอจะเห็นคร่าวๆแล้วว่าคำบุพบทน่าจะประมาณไหน ทีนี้เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะว่าคำบุพบทคืออะไร คำบุพบทก็คือคำที่ใช้นำหน้าคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา หรือคำวิเศษ เพื่ออะไรก็เพื่อบอกสภาพของคำเหล่านั้น หรือเพื่อแสดง ความสัมพันธ์ระหว่างคำเหล่านั้นนะคะ หรือว่าประโยคเหล่านั้นนั่นเอง ทีนี้เราก็มาดูกันว่าหน้าที่ของคำบุพบทเนี่ยแบ่งได้ยังไง ก็จะแบ่งได้แบบ หนึ่งก็คือบอกตำแหน่งที่ตั้งสถานที่ สอง บอกความเป็นเจ้าของ สาม บอกผลผู้รับหรือว่าบอกผู้รับผลนั่นเอง สี่ บอกสาเหตุ ห้า บอกเวลา หก บอกความมุ่งหมาย และสุดท้ายก็คือบอกความเกี่ยวข้อง อ่ะ เจ็ดหน้าที่เหล่านี้เป็นยังไง ดูยังไง แยกยังไง มีคำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในส่วนของคำบุพบทที่บอกตำแหน่งที่ตั้งแล้วก็สถานที่ก็คือ ตัวอย่างคำก็จะมีคำว่าใกล้ใน ไกล บน นอกที่ ตรง เหนือ ใต้ ข้าง ริม อ่ะ ณ อ่ะ สิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นคำบุพบทที่แสดงให้เราเห็นว่าอยู่ตรงไหน อยู่สถานที่ไหน อยู่ตำแหน่งไหน อ่ะ ตัวอย่างประโยคก็เช่น บ้านหลังนี้อยู่ริมน้ำ อ่ะ นักเรียนก็จะเห็นภาพว่า ตำแหน่งของบ้านอยู่ริมน้ำถูกไหมคะ อ่ะ ต่อไปประโยคที่ว่านกทำรังบนต้นไม้ นกทำรังบนต้นไม้ นักเรียนก็จะรู้ว่า ตำแหน่งของรังนกอยู่บนต้นไม้ถูกไหม อ่า หรือจะเป็นคำว่าผีเสื้อบินมาใกล้ฉัน อ่า คำว่าใกล้ก็จะบ่งบอกตำแหน่งของผีเสื้ออยู่กับใกล้ๆตัวฉันเนี่ย อ่า ใช่ไหม นี่คือคำบุพบทที่บอกตำแหน่งที่ตั้งหรือสถานที่นั่นเอง ทีนี้เราก็มาดูต่อไป คำบุพบทที่แสดงความเป็นเจ้าของ อ่า ในส่วนของ ตัวอย่างคำก็เช่นคำว่าของแห่งใน อ่าครูจะยกตัวอย่างประโยคนะคะ กระเป๋ากระขอโทษค่ะ กระเป๋านักเรียนของฉันหาย อ่า แสดงความเป็นเจ้าของว่าเนี่ยกระเป๋าอันนี้ของนักเรียนถูกไหม ธนาคารแห่งประเทศไทย หรือว่าพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย อันนี้ก็แสดงความเป็นเจ้าของว่าอ่า พระราชนิพนธ์นี้เป็นของสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนั่นเอง ต่อไปก็คือคำบุพบท บอกผู้รับผล อ่า ก็จะได้แก่คำว่าแด่ แก่ เป็นต้น เช่น ตัวอย่างประโยค ลูกศิษย์มอบพวงมาลัยแด่คุณครู หรือว่า ครูให้รางวัลแก่เด็ก เออ คุณครูให้รางวัลแก่นักเรียน นักเรียนสังเกตคำว่าแด่ แล้วก็คำว่าแก่ สองคำนี้บอกผู้รับผลเหมือนกัน แต่คำว่าแด่จะใช้กับ ผู้น้อยให้ของ ผู้ผู้ใหญ่ ส่วนคำว่าแก่ ผู้ใหญ่ก็จะให้ของผู้น้อย อ่า ประมาณนี้เห็นไหมคะ เหมือนลูกศิษย์ก็คือผู้น้อย มอบพวงมาลัยแด่คุณครู คุณครูคือผู้ใหญ่ เวลาเราลูกศิษย์มอบของหรือว่าผู้น้อยมอบของให้ก็ต้องใช้คำว่าแด่ แต่ถ้าเป็น ผู้ใหญ่มอบของให้ผู้น้อย ก็อย่างตัวอย่างประโยคครูให้รางวัลแก่เด็ก อ่า ผู้ใหญ่ก็ให้รางวัลก็ใช้คำว่าแก่ และให้ผู้น้อยก็คือนักเรียนใช่ไหมคะ ทีนี้ต่อไป ก็คือคำบุพบทที่บอกความมุ่งหมาย ได้แก่เพื่อสำหรับอ่าอะไรประมาณนี้ ซึ่งตัวอย่างประโยคก็คือ ฉันตั้งใจเรียนเพื่อครอบครัว เพื่อก็จะแสดงความมุ่งหมายของฉันว่าฉันตั้งใจเรียน เพื่ออะไรความมุ่งหมายของฉันก็คือเพื่อครอบครัว ซึ่ง คำที่แสดงความมุ่งหมายก็คือคำว่าเพื่อ หรืออาหารมื้อนี้สำหรับคุณพ่ออ่าก็คือมุ่งหมายว่าอ่าทำอาหารมื้อนี้ให้คุณพ่อกินอ่านี่คือจุดมุ่งหมายนะคะ ต่อไปคำบุพบทบอกความเกี่ยวข้องก็ได้แก่คำว่ากับ จากต่อด้วยโดยระหว่างอ่าเป็นต้น ตัวอย่างเช่นฉันไปต่างจังหวัดกับคุณอาอ่าเกี่ยวข้องกับคุณอานะคะไปต่างจังหวัดโดยเอาคำว่ากับ มา หรือเขาเดินทางไปทำงานโดยรถยนต์อ่ะเขาเดินทางไปยังไงไปโดยรถยนต์ก็ใช้คำบุพบทบอกความเกี่ยวข้องก็คือคำว่าโดยนั่นเอง หรือว่า เก่งมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณต่อก็จะบอกว่าเก่งมีความกตัญญู กับใครเกี่ยวข้องกับใครกับผู้มีพระคุณนั่นเองอ่ะ ต่อไปก็คือคำบุพบทบอกเวลา ก็ได้แก่กระทั่งตั้งแต่ จนตอนอ่านี่ก็คือตัวอย่างคำบุพบทที่บอกเวลา อ่าตัวอย่างประโยคเช่นนักเรียนมาโรงเรียนตั้งแต่เช้าตรู่อ่าก็จะบอกว่า นักเรียนมาโรงเรียนโดยใช้คำว่าตั้งแต่เป็นคำบุพบทที่บอกเวลาว่ามาตั้งแต่เช้า หรือว่า ฉันไปเยี่ยมคุณปู่เมื่อปีที่แล้วคำบุพบทก็คือคำว่าเมื่อ เด็กๆออกกำลังกายจนกระทั่งเย็นอ่าคำบุพบทที่บอกเวลาก็คือคำว่า กระทั่งนั่นเองนะคะนักเรียนอ่ะทีนี้เราก็มาดูต่อในส่วนของคำบุพบทบอกสาเหตุ คำบุพบทบอกสาเหตุก็คำว่าเพราะอ่ะเรามาดูตัวอย่างประโยคกันเช่น ฉันสอบผ่านได้เพราะอ่านหนังสืออ่ะคำว่าเพราะก็จะบอกสาเหตุเหตุผลว่าทำไมถึงสอบผ่านก็เพราะเขาอ่านหนังสือ หรือว่าเธอปวดท้องเพราะหิวอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเหตุเป็นผลสาเหตุก็คือ หิวก็เลยทำให้ปวดท้องใช่ไหมคะนักเรียน อ่ะทีนี้เมื่อนักเรียนเรียนรู้คำบุพบทต่างๆไปแล้วว่ามีหน้าที่หรือว่าแยกคำบุพบทไหนบอกอะไรคำบุพบทแบบไหนบอกอะไร ครูก็จะมาทดสอบความรู้นักเรียนอ่านักเรียนลองพิจารณาประโยคทั้งสามประโยคนี้แต่ละประโยคให้นักเรียนหาหาอะไรหาคำบุพบทว่าในประโยคนี้ส่วนไหนเป็นคำบุพบทแล้วเป็นคำบุพบทบอกอะไร อ่าเดี๋ยวเรามา นักเรียนลองคิดดูนะคะให้เวลาห้าวินาที สำหรับข้อแรกให้เวลาห้าวินาทีอ่ะเรามาอ่านประโยคพร้อมกันก่อน โรงพยาบาลอยู่ใกล้สถานีตำรวจอ่ะ คำไหนจะเป็นคำบุพบทกันนะโรงพยาบาลหรือเปล่า อยู่หรือเปล่า ใกล้หรือเปล่า สถานีตำรวจหรือเปล่า อ่ะ และคำบุพบทในประโยคนี้ก็คือคำว่าใกล้นั่นเอง ซึ่งใกล้ก็คือเป็นบุพบทบอกตำแหน่งที่ตั้ง อ่า ประโยคที่สองเขาบอกว่าพ่อทำงานหนักเพื่อครอบครัว อ่ะ คุณคุ้นหรือเปล่า เหมือนคุณครูเคยยกประโยคประมาณนี้ออกมาแล้วนะคะเมื่อกี้ อ่าคำบุพบทก็คือคำว่าเพื่อนั่นเอง ซึ่งคำว่าเพื่อก็เป็นคำบุพบทบอกความมุ่งหมาย และประโยคสุดท้าย อ่านพร้อมกันค่ะ คุณยายไปทำบุญเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คำไหนคือคำบุพบทคะเด็กๆ อ่าและคำบุพบทก็คือคำว่าเมื่อนั่นเอง และคำว่าเมื่อ ก็เป็นบุพบทบอกเวลาใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้นักเรียนได้ทดสอบความรู้ความเข้าใจไปแล้ว อ่ะ คุณครูมีภาระงานให้นักเรียนนะคะ นำสมุดมา ให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำบุพบทในประโยค และบอกหน้าที่ของคำบุพบทนั้น ก็เหมือนเมื่อกี้ที่เราทดสอบความรู้ไปเลยค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างนะคะ ครูบอกว่าคุณครูก็มีประโยคมาให้ เขาทำงานจนกระทั่งเช้า และคำบุพบทก็คือนักเรียนก็ขีดเส้นใต้ไปเลยคือคำว่ากระทั่ง กระทั่งเป็นคำบุพบทบอกอะไร บอกเวลา นักเรียนก็เขียนในฝั่งตารางฝั่งขวามือ คุณครูให้มาแค่ห้าข้อนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นตั้งใจทำให้ดีแล้วก็พิจารณาให้ถูกต้องนะคะสำสำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ